และนี่ก็คือ3ประสานเด็ก ที่เรียกได้ว่าเป็นเพชรในก้อนขี้ม้านะครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
A few moments later.
แล้วนี่ก็คือ3ประสานเด็ก ปียุค 2000 เดี๋ยวไอ้ที่นี่ 2,000 ป่ะวะ 2,000 ว่ะ
Few moments later.
นี่ก็คือ3ประสานเด็กยุค 2000 ที่เรียกได้ว่าเป็นเพชรในตมที่เขาล่ำลือกันนะครับผมว่า3คนนี้แหละนะครับโอ้โหต้องแบบเทพแน่นอนไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโอ้โห3ตัวเทพๆเลยนะครับผมไอ้ตัวอื่นเอาด้านหลังเนี่ยก็มาไว้แบบว่าประคองเฉยๆนะครับผม โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้เราก็มาเล่นทีมเรียกได้ว่าเป็น3ประสานตัวบุกเลยนะครับเรียกได้ว่าผมเนี่ยซื้อมาจากคลิปที่แล้วนะครับก็รู้สึกเสียดายนะครับจะขายทิ้งก็แบบกระไรกระไรอยู่ก็เลยแบบว่าเอ้ยตัวนี้มันก็ยิงได้นะรอบแล้วก็ยิงไปตั้ง2ประตูใช่ไหมอซูฟาติรอบไปแล้วก็โดดเด่นนะครับส่วนไอ้บูสเตอร์เนี่ยนะผมก็เล่นแบบว่าเล่นนานแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ามือดีนะครับไอ้นี่คือกองหลังที่ผมเอาไว้แบบเสริมไม่เฉยนะครับไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่า let's go โอ้โหทีม21 TY โดบวก5เฮ้ย แย่นะครับจังหวะก้มไปกินน้ำแล้วเปิดหัวขึ้นมานี่เจอโด21 TY บวก5โอ้โหผมเกือบแพ้เลยได้ไปเนี่ย <laughs> สวยครับเคโดไม่ได้บอลเราก็เรียกได้ว่าอาจจะแจ้งเกิดใช่ไหมล่ะอันซูฟาติโอ้โหเบียดไม่ทัน ได้อยู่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 ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ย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  สามดิฟาติเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณโยตามคุณโยตามครับจังหวะนี้ โอ้โหนิกโป๊ปเกือบโดนแดก โรนัลโดโอ้โหโรนัลโดส่งบอลอย่างนี้โรนัลโดปลอมแล้วนะครับโรนัลโดปลอมปีนี้โรนัลโดปลอม เขาต้องส่งบอลกันอย่างนี้เขาส่งบอลกันอย่างนี้ได้ไหมล่ะ โอ้โหยิงตรงตัวยิงตรงตัวโอ้โหเอ็มบาบูเอ็มบาบูเจ้าคือเจ้า OP เหมือนกันนะเอ็มบาบู เจ้าต้องไปแล้ว โอ้โหไม่ทัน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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมงสวยมาที่บูโน่ครับ มาที่เดิมครับจังหวะเดิมครับจังหวะเดิมจังหวะเดิมเลยโอ้โหเงียบเลี้ยงหลอกครับเลี้ยงหลบตัวดีตัวดีแล้วไงวะตัวดี ตัวดีแล้วไงวะ ยกไปดิ ต้องขึ้นนำก่อนแล้ว <laughs> ก็มาดินะครับ21 TY แล้วมันยังไงวะ มันเขี้ยวอ่ะการที่เราได้ตบตัวที่แบบว่ามันตัวดีๆแล้วขอแพ้เรานี่มันรู้สึกแบบ beautiful มากเลยนะครับ เฮ้ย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 โหเบียดลามอสเบียดลามอสได้ว่ะเบียดลามอสได้ว่ะ โอ้โหไม่อยาก low shot นะครับ low shot มันตัวมันกากนะครับ low shot มันจะ low shot กาก บูโน่เอ้ยไม่ใช่บูโน่เบบาบูเปิดไปโอ้โหเกือบได้แหลก อุ้ยคิมิดคิมิดตามวิ่งเร็วดีมาเรียบอก5แล้วยังไงวะดีมาเรียบอกเฮ้ยจะกลับจะกลับจะกลับเอาจะกลับไม่กลับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ เสมอนะครับอย่างน้อยเราก็เสมอนะครับ ไปครับอย่าไปกลัวครับ โอ้โหได้อยู่บอลกันเด้งบอลกันเด้งเข้าทางแล้ว โอ้โหท่ายิงแบบ world class แต่โกเซฟแบบ world แก๊สแม่งเอ้ยเลี้ยงครับจ่ายเข้ามาครับไมซันคีส่งให้อาซูปติครับอาซูปติแตกโยกได้ไหมโยกไม่ได้ช้าไปช้าเกินไปช้าเกินไป โอ้คุณจิงโจ้ได้อยู่ ส่งมาครับอาซูปติว่าไง ไมซันคีนโล่งๆโอ้โหไม่ถึงโอ้โหบอลกุกกิก เอ้ยฟานไดกระแทก เอ้ยเฮ้ย เกินเกินเกินแม่คุณ เกินไปแล้วถือว่าสู้ได้ดีนะครับสามประสาน OP เรา ถือว่ายังตอบรับผลได้ดี สวยครับแล้วหลุดแล้วครับโอ้โหสุปติหลุดแล้วครับแตะ อีกรอบนึงใครวิ่งมาแล้วบูโน่ฟอนเดสบูโน่ฟอนเดสบูโน่ฟอนเดสเปิดแล้วเข้ามือเขา บูโน่เอ้ยไม่ใช่บูโน่บิวสเตอร์ อาซูปติครับมาครับอันนี้ครับแตะหลบครับโอ้โหสวยสวยนี่แหละเพชรในตม ไปไป ไปดิแตะหลบดิแตะหลบแล้วเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้แล้วหักออกเลี้ยงจี้หักออก เลี้ยงจี้เรื่อยเลี้ยงจี้เรื่อยแล้วเปิดอสุปติโอ้โห ไม่เข้าเลย เด็กไม่เข้าบอลเลย เฮ้ยโรนโดโรนโดโอ้โห เปิดมา เอ้ยมาย้อนกลับมาว่ะวิเซลบักบอลสวยมาแล้วครับมาแซงคิมครับแตะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหไปอย่างช้าไปอย่างช้าไปอย่างรถจักรยานยนต์ นี่ครับโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบได้เกือบได้นะ คิมิครับตามครับคิมิครับคิมิครับโหคิมิช้าไปนิดนึงคิมิทำไมเจ้าทำอย่างนี้จะมาแบกน้องๆเธอทำไมเจ้าเหมือนกากเองเฮ้ย ตีมาเรียนี่แม่งอะไรวะสู้ครับสู้ตายครับสู้ตายครับก็แค่นำเขาก็แค่ขึ้นนำเขาไม่ได้ชนะสวย โอ้โหนิดเดียวแล้วก็จังหวะเมื่อกี้หลุดนะครับแชมป์ เฮ้ย โอ้โห จะอะไรไปสู้วะ สู้ต่อไป <laughs> มาตั้งกินสู้ต่อไป ส่งมาครับอันตูฟาติครับเบิ้ลครับ ได้ครับมาตั้งกินเบิ้ล1 2 1 2ดิเพื่อนโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยแย่แล้วต้องตัดบอลโอ้โหไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมีกลางอยู่มีตัวกลางอยู่คิมิด โอ้โหดิกป๊บบินสวยบินเป็นนกแตะ เฮ้ยยายาโอ้โห จังหวะเมื่อกี้ดีมาเรียแม่งอย่างผิว โอ้โหอย่าใจเย็น ใจเย็นโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย กูคิกว่ะกูคิก เตะบอลออกไปก่อนเตะบอลออกไปก่อน ก่อนหน้าเราไม่ได้บุกเลยฮะ โรนโดอีกแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ขนาดล้มยิงนะ ได้อยู่ครับ บิวสเตอร์ มาครับจังหวะนี้โอ้โหได้อยู่ได้อยู่แตะหลบโอ้โหวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วได้อยู่ตัวที่สองตัวที่สอง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยิงทีมอย่างนี้ก็ได้โอ้โหตัวกากครับ นี่ฮะบอกแล้วมัน OP นะครับตัวเนี้ย อสุปติเบียดได้อยู่โอ้โหเอาติดกันเอง ได้อยู่ครับผมเริ่มมีกำลังใจเริ่มมีกำลังใจแล้วต่อไปนี้แหละอันตรายบอกเลยพอมีกำลังใจแล้วอันตรายแล้วบอกเลยเพราะโมเมนตัมของเกมยังไงเล่า มีโมเมนตัมของเกมอยู่ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้ยชิด ชิดชิดชิด วิโซ่มันยิงไม่ได้วิโซ่ยิงไม่ได้ โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ผมเงียบมากผมตั้งใจเล่นสุดๆเอ็มบาบูเปิดเนี่ยหมกฟันได้เนี่ย เฮ้ยโอ้ไม่ไกว มาดิฟันได้โอ้โหฟันได้วิ่งฟันได้วิ่งตามเอ็มบาบูโอ้โหเอ็มบาบูกดผิดเอ็มบาบูกดผิดฟันได้วิ่งตามเร็ว เฮ้ยมันเปิดวงโค้งมาต้องนิกโป๊บแล้วสวย ได้อยู่ได้อยู่สวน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 เอ้า คิมิดมึงนี่ โอ้โหแม่งโยก แม่งเอาอีกแล้วแม่งเอาอีกแล้ว กลัวเหรอกลัวเหมือนกลัวเหมือนกลัวนะ เอ้าฟาวได้ไงอ่ะโอ้โหดูดิ เอ็มบาบู ไอโฟนโรตอเลสไม่ใช่โรตอเลสเรียกผิด เอ้าหมดเวลาแล้วโอ้โห ทีมนี้ได้อยู่นะฮะโอ้โหถือว่าหลุดเดียว หลุดเดียวแล้วยังไงเลี้ยงกดแปลนิ่มๆครับ แปลอังกฤษเป็นไทยเรียบร้อยครับ โอ้โหถือว่าทีมนี้สู้ได้นะครับผมทีมเด็กปี 2000 นะครับ นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำทีมอะไรต่อไปข้างหน้านะอาจจะเจอทีมแปลกๆอีกนะครับผมโอเคนะผมไปเจอกันใหม่รอบหน้าครับบ๊ายบายเจอกัน